นายศรายุทธ ภาคาแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2525 ปัจจุบันอายุ 43 ปี เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้ยึดมั่นในหลักคุณธรรม ความรับผิดชอบ และความเป็นผู้นำทางวิชาชีพอย่างแท้จริง ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2548 ต่อมาได้ศึกษาเพิ่มเติมจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐศาสตรบัณฑิต แขนงวิชาทฤษฎีและเทคนิคทางรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในปีพุทธศักราช 2559 และได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ในปีพุทธศักราช 2556 ด้านประวัติการทำงาน นายศรายุทธ ภาคาแพทย์ เริ่มต้นเส้นทางวิชาชีพ โดยเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2551 ณ โรงเรียนพิชัยพัฒนา สังกัดกรุงเทพมหานคร ต่อมาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครู คศ1 และเจริญก้าวหน้าสู่ตำแหน่งครู คศ3 ณ โรงเรียนวิเชียร กลิ่นสุคนธ์อุปถัมภ์ ในสายงานบริหารการศึกษา ท่านได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปราสาททอง เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ต่อมาได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไทรน้อย และโรงเรียนวัดบุญกันนาวาส เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ด้วยความสามารถและประสบการณ์อันหลากหลาย ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์บำรุง เมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2564 และในปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอุดมศีลวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา ซึ่งท่านมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนให้เต็มความสามารถ ควบคู่กับการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในทุกมิติของการศึกษา ท่านผู้อำนวยการศรายุทธ ภาคาแพทย์ ได้นำพาแนวทางการบริหารงานที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ โดยมุ่งมั่นการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน สะท้อนถึงความตั้งใจในการสร้างคนเก่ง คนดี และคนมีคุณธรรม มิได้หยุดยั้งอยู่เพียงบทบาทของผู้บริหาร หากแต่ยืนหยัดในบทบาทของผู้นำการเปลี่ยนแปลง ที่มุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ก้าวไกลอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน สู่นวัตกรรมแห่งความสำเร็จ ส่งผลให้ท่านได้รับรางวัลและเกียรติคุณมากมายในระดับเขต ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ ดังต่อไปนี้ ได้รับการคัดเลือกให้เป็น พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน ประจำปี 2566 ระดับประเทศ รางวัลเพชรรัตนโกสินทร์ ในโครงการโล่ประทานเพชรแห่งแผ่นดินครั้งที่ 1 สาขาผู้บริหารสถานศึกษาต้นแบบทางการศึกษาดีเด่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ในระดับผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม จากรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 และได้มีโอกาสนำเสนอผลงาน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีมาก ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการถอดบทเรียน ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริตระดับภูมิภาค รางวัลคนดีศรีสกสค อย ประจำปี 2567 ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา ผู้มีผลงานโดดเด่น และเป็นที่ยอมรับในด้านคุณธรรม และความเสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ได้รับเกียรติบัตรที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 รางวัลดีเด่นระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการยกย่องให้เป็น คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ท่านผู้อำนวยการให้ความสำคัญกับการบริหาร เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่เปี่ยมด้วยความอบอุ่น ปลอดภัย และเป็นแหล่งบ่มเพาะศักยภาพของเยาวชนอย่างแท้จริง ส่งผลให้สถานศึกษาและนักเรียนประสบความสำเร็จในระดับเขต ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ ดังนี้ รางวัลชมเชยระดับประเทศ จากการแข่งขัน Thailand Green Mech Contest 2024 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 และ 2 ในการแข่งขันหุ่นยนต์ ภายใต้โครงการ Scientist Talent Showcase ปีงบประมาณ 2568 จากการแข่งขัน STEAM Education Robot Competition โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเด่นในโครงการโรงเรียนดนตรีไทย 100% ระดับประถมศึกษา ต่อเนื่องในปีงบประมาณ 2567 และ 2568 จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม นักเรียนภายใต้การดูแลของท่านยังได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในระดับประเทศได้แก่ เด็กหญิงการพิชาไทยทิติ ได้รับรางวัลพระราชทาน และได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2565 รางวัลเหรียญเงินประเภทหญิงล้วนและชายล้วน ระดับประถมศึกษา การประกวดสวดโอ้เอ้วิหารรายส่วนภูมิภาค บริหารด้วยหัวใจ ทำงานด้วยความรัก และอุทิศตน เพื่ออนาคตของการศึกษา เปรียบประดุจเพชรแห่งความเจริญงอกงาม เจิดจรัสด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และความมุ่งมั่นแน่วแน่ พร้อมวางรากฐานแห่งคุณธรรมและปัญญา สู่สถานศึกษาแห่งใหม่อย่างมั่นคงและยั่งยืน